ผมจะมาเล่าเรื่องการศิลปะที่ผมวาดรูปนะครับ งานที่ผมทำครับ ก็คือตอนที่ผมเพิ่งออกจากท้องนะครับ ผมตัวเท่านี้ผมเป็นคนไม่ชอบงานศิลปะเลยนะครับ แต่พอโตขึ้นมา เอ๊ะเราเห็น อาจารย์เฉลิมชัยเขาวาดดีดีกว่า เราเราเราก็เลยฝึกวาดตามใน YouTube นะครับ แล้วก็จู่ๆเราเราก็เอ้ยเริ่มชอบศิลปะแล้ว
อืม
เราเราก็มาวาดรูปแบบอนิมงอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ มีเพื่อนอีกคนนะครับ ก็ชื่อวอเตอร์นะครับเขาเขาเขาเป็นนักเป็นนักวาดรูปไทยนะครับ แต่ผมเป็นนักวาดรูปอนิเมะ ก็คือ ตอนผมโตแบบประมาณเท่าผมเนี่ย ตัวเท่านี้ ผมแบบ วาดรูปได้ดีมาก
ศิลปะไม่มีขีดจำกัดลูก ไม่มีคำว่า
ดี
อันนู้นวาดรูปไทย อันนี้วาดรูปอนิเมะ ไม่มีลูก วาดได้ทุกรูปบนทั่วโลก
แต่แต่แต่ที่ผมพูดมาเนี่ยก็คือความสามารถว่าเราวาดอะไรได้มั่งไง
อืม
ประมาณนี้ไม่ใช่แบบอุ๊ย เราวาดอย่างนั้นได้
เหรอ ก็วาดได้ ถ้าเป็นศิลปะวาดได้ทั้งหมด
ก็คือผมแบบ ชอบวาดอนิเมะมาก
ความคิดยังเป็นศิลปะเลยลูก อืมเฉพาะความคิดนะ
ผมแบบชอบ ชอบแบบวาด
ไม่ได้เป็นรูปธรรมขึ้นมานะ
อนิเมะนะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปภาพมาให้ดูนะครับ ใกล้ๆเอง อยู่ในตรงนี้ นี่ครับหนังสือ เอาผิดอัน
อวดผลงานหน่อยอะ
มันอยู่อีกอันนึงอ่ะ อีกอันนึงอ๋อ
โชว์ โชว์ ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิดทีละเปิด ใกล้ไปไหม
นี่ครับที่ผมเพิ่งวาดของอนิเมะ อีกหน้าหนึ่งครับ ที่ผมทำอันนี้ผมก็ขีดเส้นเพื่อทำเป็นแบบโครงหน้าครับเป็นกระดูก
อืม
อ่าอันนี้นะครับก็ทำเป็นโครงหน้าเห็นไหมครับลอยๆเนี่ยก็คือผมจะทำเป็นปากแล้วก็มาลบเส้นต่อ ต่อไปหน้าต่อไปมันมีอีกเยอะ เดี๋ยวรูปที่ผมให้ป้าดูมันอยู่ตรงไหน
พาคินเอาไปไว้ไหนล่ะ
ว่าตรงนี้เลย
ไปหาสิ ไปหาสิ
โอ้ผลงานผมผมรักไออนิเมะตัวนั่นเลยอยู่ในเรื่องนารูโตะอ่ะ
อืม
ผมเป็นคนชอบนารูโตะ อ้าวไม่มี เดี๋ยวดูอีกหน้า เรากลับไปดูดิ